สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ แฉสุดลับเจ้าของบ้านทรงไทยริมน้ำไม่อนุญาตให้นายอ้นเช่าต่อ หลังเหล่าบริวารปั่นกระแสเข้าข่ายแอบอ้างกลัวจะเดือดร้อน ดร.นิวเผยสุดลับค่ะ เจ้าของบ้านทรงไทยริมน้ำวัชเรศวิลล่าไม่ให้ท่านอ้นเช่าแล้วเพราะเหล่าบริวารพยายามปั่นกระแส ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะ ที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ เป็นประเด็นมาให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆค่ะ นั่นก็คือประเด็นของนายวัชเรศวิวัชรวงศ์ค่ะ หรือที่คนไทยจำนวนมากนะคะมักจะติดปากเรียกว่าท่านอ้นค่ะ ซึ่งตลอดช่วงปลายปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยได้ติดตามที่ช่อง The Critics เนี่ยก็จะทราบความเคลื่อนไหวนะคะ ต่างๆของท่านอ้นเนี่ยไม่มากก็น้อยค่ะ เนื่องจากว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยเช่นกันนะคะ ที่เริ่มจะตั้งคำถามค่ะว่าท่านอ้นเนี่ยมาประเทศไทยด้วยเหตุผลอะไร หลังจากที่ชัดเจนค่ะว่าท่านอ้นน่าจะอยู่ยาวแล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับสหรัฐนะคะแต่ที่ทำให้คนไทยโดยเฉพาะนักวิชาการที่ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เริ่มพากันเป็นห่วงนะคะ แล้วก็ตั้งคำถามเป็นจำนวนมากว่าท่านอ้นเนี่ยกำลังต้องการจะทำอะไร เพราะว่าท่านอ้นเนี่ยเริ่มออกงานค่ะ แล้วก็มีภาพนะคะว่าเป็นประธานเปิดงานสำคัญต่างๆค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับราชสำนักนะคะ แต่ว่าเป็นงานที่คนมีเงินนะคะ หรือเศรษฐีเนี่ยจัดขึ้น โดยมีท่านอ้นเป็นประธานค่ะซึ่งหลายงานนั้นนะคะ ท่านอ้นก็มักจะนั่งบนเก้าอี้มีประชาชนนั่งที่พื้นนะคะ ภาพที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยดูไม่ค่อยจะสมควรสมฐานะเท่าไหร่นะคะ มีหลายครั้งที่ถูกตั้งคำถามเพราะว่าเป็นการแอบอ้างเบื้องสูงหรือไม่ เกรงว่าจะมีการหาผลประโยชน์จนทำให้กระทบกับสถาบันค่ะ อีกทั้งเมื่อวันที่ หก เมษายน หกเจ็ด ค่ะ ซึ่งก็ตรงกับวันจักรีค่ะก็มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อท่านอ้นเนี่ยได้มีการเปิดเผยค่ะว่าได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ซึ่งเป็นบ้านทรงไทยริมน้ำเจ้าพระยาค่ะ ตั้งอยู่แถวจังหวัดปทุมธานี ใกล้กับสะพานนวลชวี ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ โดยบ้านหลังนี้ค่ะก็ถูกเรียกว่าวัชเรศวิลล่าค่ะ ซึ่งดูจากด้วยตาเปล่าเนี่ยก็เห็นว่าน่าจะมีมูลค่ากว่าร้อยล้านนะคะ ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่าท่านอ้นเนี่ยมีเงินมากมายขนาดนี้หรือเปล่าซึ่งในความเป็นจริงนะคะ ก็มีการเปิดเผยด้วยค่ะว่าบ้านทรงไทยหลังนี้นะคะ ท่านอ้นเนี่ยไม่ได้เช่าด้วยทรัพย์สินหรือเงินของตนเองค่ะ แต่ว่าเป็นเงินจากพี่น้องในสายราชสกุลรวมเงินกันนะคะ เพื่อเช่าให้ท่านอ้นได้มีที่พักอาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องอยู่ที่โรงแรมรวมถึง กลุ่มผู้ติดตามเนี่ยก็ได้เข้ามาพักอาศัยกันที่นี่ด้วยเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ทางด้านของดร.สุพนัทอภิญญาหรือดร.นิวค่ะ นักวิจัยภายใต้สถาบันวิจัย Mass Center และคณะวิศวกรรมชีวการแพทย์ University of Arkansas ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง X ค่ะ โดยมีรายละเอียดน่าสนใจค่ะว่าจำบ้านริมน้ำได้ไหมครับ วัชเรศวิลล่าอะไรนั่น ตามที่เคยมีการปั่นกระแสข่าวอึกทึกคึกโครม ตอนนี้เงียบสนิท ไม่มีการกล่าวถึงอีกแล้ว ทำไมน่ะหรอ จริงหรือไม่ที่นายวัชเรศและเครือข่ายบริวารยกโขยงกันไป ปั่นกระแสข่าวเอิกเกริกสร้างความวุ่นวาย จนเจ้าของบ้านเขาเปลี่ยนใจไม่อนุญาตให้เช่าหรือเปล่า
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ